ชมครับวันนี้จะพามาเที่ยวที่สวนพุทราคุณชัยนะครับ ที่อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยานะครับพุทราพันธุ์นี้เป็นพุทราพันธุ์ใหม่นะครับคุณผู้ชมเป็นพันธุ์ผสมระหว่างสามรสกับนมสดนะครับคือลูกจะโตเหมือนนมสดนะครับแต่ว่าจะหวานกรอบอร่อยเหมือนสามรสนะครับที่สำคัญคือปลูกง่ายมากแล้วก็ลูกดกมากครับอันนี้ปลูกเจ็ดเดือนนะฮะ ปลูกแค่เจ็ดเดือนครับคุณผู้ชมลูกจะดกแล้วก็ออกเต็มต้นแบบนี้เลยครับผม วันนี้วันที่สิบเก้าธันวานะครับ ลูกดกมากคุณผู้ชม สวนอยู่ที่อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยานะครับท่านใดสนใจมาเยี่ยมชมสวนนะติดต่อหาผมได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้าครับ เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้าคุณชัยนะครับติดต่อหาคุณชัยคือผมเองนะครับโทรมานัดเวลาล่วงหน้าได้เลยนะครับคุณผู้ชม ดูความดก ดกมากนะฮะดกมากตอนนี้เก็บวันหนึ่งก็ได้เป็นตันเลยครับขายอยู่หน้าสวนโลละห้าสิบบาทนะครับ ขายอยู่ที่หน้าสวนโลละห้าสิบบาท ชมความดกฮะแปลงนี้ยี่สิบไร่นะครับพุทราเกือบ สองพัน ต้นนะฮะ แปลงนี้ยี่สิบไร่ดกจนกิ่งย้อยเลยครับ ดกจนกิ่งย้อยเลยแบบนี้เลยฮะ ตอนนี้ที่สวนคือดกแบบนี้เลยคือดกมากฮะเก็บวันหนึ่งก็เป็นตันๆเลยโลละห้าสิบบาทครับวันนี้วันที่สิบเก้าธันวาคมนี้เก็บมาจะเป็นเดือนแล้วนะฮะทยอยเก็บมาเรื่อยๆครับผมทยอยเก็บมาเรื่อยๆกว่าจะหมดก็ ปลายเดือนมีนาปีหน้าครับผมได้เงินทุกวันครับเป็นพืชประหลาดเป็นพืชมหัศจรรย์เป็นพืชพลิกชีวิตเลยคุณผู้ชมแปลงนี้ยี่สิบไร่เนี่ยทำนานะฮะทำนาข้าวนะครับแต่ว่าผลผลิตไม่ค่อยดีหรือถ้าผลผลิตดีก็ไม่ค่อยได้ราคาครับก็เลยเปลี่ยนมาปลูกพุทราพันธุ์ใหม่พันธุ์นี้ครับ เป็นพุทราพันธุ์ผสมระหว่างสามรสกับนมสดนะครับคือลูกจะโตเหมือนนมสดแต่ว่าจะหวานกรอบอร่อยเหมือนสามรสครับเวลาสุกแล้วจะเป็นสีเหลืองครับสีเหลืองทองสวยเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู ความดกฮะ คือดกแบบ อภิมหาดกอลังการดกเลยครับแบบนี้เลยนะฮะ นี่ นะครับ ความดกครับ ดกมากฮะโอ้แบบนี้เลยครับ นี่ฮะลูกเวลาสุกนะครับสีนี้เก็บได้แล้วนะครับ หวานแล้วนะฮะจะเป็นสีทองแบบนี้เลย นะครับลูกสุกจะเป็นสีทองแบบนี้เลย นะครับ ทำอยู่ยี่สิบไร่ฮะน้ำก็ไม่ต้องลดครับแต่ปลูกแรกๆก็ลดหน่อยนะ นะครับแต่ว่าปีนี้แล้งครับไม่มีน้ำลดปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่คุณผู้ชมดูครับ ดูความ ทนทายาทและความดกฮะปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ครับ ดูฮะ คือเมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่นาครับ ก็ยกล่องขึ้นสักนิดนึงนะครับ ให้มันเป็นพูนๆขึ้นนิดนึง แต่ถ้าใครมีพื้นที่แบบสูงๆเนี่ย พุทราชอบครับ ไม่ต้องลดเลยนะครับ นะฮะ ไร่หนึ่งปลูกร้อยหกสิบต้นครับ ปลูกห่างระหว่างแถวห้าเมตรครับ ระหว่างต้นสองเมตรนะฮะ จะได้ร้อยหกสิบต้นนะครับ จะเก็บแบบนี้ไปสองปีฮะ ปีที่สามจะตัดออกต้นเว้นต้นก็จะเหลือไร่ละแปดสิบต้นครับนี่ ได้เงินทุกวันเลยคุณผู้ชมครับ เป็นพืชมหัศจรรย์เป็นพืชพลิกชีวิตพืชปลดหนี้ฮะ ปลูกแค่เจ็ดเดือนได้เงินฮะ ถ้าเป็นพืชชนิดอื่นเป็นมะม่วง เป็นขนุนต้องรอ สองสาม ปีครับ เป็นมะพร้าวเนี่ยรอ หกเจ็ด ปีเลย แต่พุทรา เจ็ดเดือนครับ ปลูกเจ็ดเดือนนะครับ วันนี้วันที่สิบเก้าธันวาครับ กว่าจะเก็บหมดก็ปลายเดือนมีนาปีหน้าพอดีฮะ เก็บหมดทุกปีนะครับ เราจะตัดตอนะครับ ตัดต้นทิ้งฮะ นี่เห็นรอยตัดไหมครับ เราจะตัดต้นทิ้งให้มันแตกแขนงขึ้นมาใหม่ครับ ให้มันแตกแขนงขึ้นมาใหม่ แล้วหลังจากตัดต้นทิ้งคุณผู้ชมครับ อีกเจ็ดเดือนครับ ได้เก็บอีกเหมือนเดิมฮะ ท่านใดอยากมาเที่ยวชมนะครับ มีกิ่งพันธุ์จำหน่ายครับ มีกิ่งพันธุ์จำหน่าย ท่านใดอยากมาเที่ยวชมโทรหาผมได้เลยนะครับ เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า นะครับ ผมชื่อคุณชัยนะครับ อยู่อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยา ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกๆท่านเลยที่อยากจะปลูกนะครับ มาเยี่ยมชมดูฮะ ดูความดกมันดกจริงๆนะครับ คือดกมากครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็ปลดหนี้ได้สำเร็จจากพุทราเลยครับผม ปลดหนี้ได้สำเร็จจากพุทราเลยนะครับ แล้วก็จะไม่ดู พืชตัวไหนอีกแล้วนะครับ นอกจากพุทรา เพราะว่ามันปลูกง่ายมากฮะ น้ำท่วมก็ไม่ตายนะครับ มีลูกค้าซื้อไปปลูก